เดี๋ยวเรามาดูนะครับมีเด็กรอของเล่นที่ คุณจิ๊บ นะครับ คุณจิ๊บ ให้มาเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวว่าไป
อะไรหรอ
อะไรนะ
อันนี้ของอะไร
ถุงของเล่นนะเด้ อ้าวแล้วไม่เห็นมาจุ๊บป๋าเลยอ่ะ รอนานไหม
นาน
อ่ะ
เอ๊ะ
ลองค่อยๆดูนะ แล้วนี่กล่องใหญ่นี่ดูกล่องใหญ่
อันนั้นของก้าน่ะ
ดูสิเนี่ย
ไหนอันนี้คืออะไร
ไม่รู้อ่ะลูกก็ลองแกะดูนะนี่
ใส่ ไม่ใช่ขนม อะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์กินโดนัท
อ๋อตรงนี้นี่
กรรไกรเหรอ อะไรนะ อุ้ย โอ้โห เหมือนพวก ปีศาจเลยนะ นี่นะครับ
เนี่ยเอ๊ะ ต่อไปเขาถือเป็นอะไรอ่ะ
มีอาวุธอ๋อ ไอ้นี่ไงช็อกกระจุบยักษ์ สนุก โอ้โหมีการ์ด ว้าว ตัวนี้ก็น่ารัก โอ้โห อ่ะเราลองเปิดมาดูสิ
อันนี้มันก็เป็นรูปเนี้ย
ฉะนั้นเปิดเลย ว้าว วู้ฮู้